วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยทีมงานเติมเกมถูก รับเติมเงินถูกกว่าเติมเอง โดยทีมงานที่มีประสบการณ์มามากกว่า ห้า ปี ไว้ใจได้เรื่องความปลอดภัย ใครสนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นไกด์ด่าน ห้าขีดสี่ ซึ่งด่านนี้เอาจริงๆไม่ยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอเล่นโหมดยากเลยนะ แล้วแผนก็คือเอาไปใช้ได้ทั้งโหมดธรรมดากับโหมดยาก จริงๆโหมดยากก็แค่ศัตรูบินเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแค่นั้นเอง สำหรับทีมนะครับที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดนะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือใช้ Vanguard สองตัว แล้วก็ตัว sniper สี่ตัวนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่มี sniper ครบเนี่ย เอาตัว damage เวทมาก็น่าจะพอไหว แต่อย่างน้อยก็ต้องมีหลักๆสักสองตัวนะ แล้วก็ยืมเพื่อนเอาก็ได้นะครับ สำหรับโหมดยากเนี่ย เพราะว่ามันไม่ต้อง auto farm อะไรอยู่แล้ว แล้วก็ตัวของพระสองตัวนะครับ แล้วก็ Defender สาย Healing สองตัว ถ้าเป็นไม่ได้ให้ใช้สาย Healing นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย ก็เอาพวก Defender สายธรรมดามาสัก สามสี่ ตัวนะครับ เอาไว้เผื่อสลับกัน โอเค คราวนี้มาดู step การเล่นนะ
一本の釘の欠落が
โอเค เริ่มมาก็วาง Vanguard ก่อนนะครับซ้ายก่อนนะครับ
一国の王を殺すことも
ศัตรูมาด้านซ้ายก่อน
一気に来やがったぜ。どけ。
แล้วก็ Vanguard ด้านขวา
始めよう。
จากนั้นก็วาง sniper นะครับ เอา sniper ตัวที่ damage เยอะๆมา
ついてきて。
วางที่มุมก่อนนะ
ディオ・ポーレント。
มุมซ้ายแล้วก็มุมขวาบน นะครับ ซ้ายล่างกับขวาบนเนาะ
ご安心くださいまし。
เฮ้ย ผมวางผิด จริงๆผมต้องวางเจสสิก้านี่หว่าแย่ละ
この私のことはお構いなく。
ไหวไหมเนี่ย ผมขายทิ้งก่อนละกัน วางเจสสิก้าก่อนวางผิดนะครับ
私のことはお構いな
ไม่เป็นไร น่าจะยังพอได้ แล้วก็วาง sniper เพิ่มอีก สองตัวนะครับ หันลงล่าง ของผมติด cooldown อยู่ จะรอดไหมเนี่ย อ่า น่าจะยังทันนะ เพราะว่าศัตรูยังมาไม่เยอะ
ディオ・ポーレント。
คราวนี้วางตัวพระนะครับ เอามาวางหันลงด้านล่างแบบนี้นะ คือเราจะไม่ฮิวตัวแทงนะครับ
治療してほしいやつは前に出ろ。冷静に。
คราวนี้ผมจะขาย Vanguard ออก
命令を。
แล้วก็เดี๋ยวเริ่มวางตัวของ
了解した。
Defender แทน
私の後ろへ。
เนี่ยที่ผมใช้ Defender สาย Healing ก็เพราะว่าตัวพระ จะไม่ได้ heal นะครับ
戦場に出た
แต่ว่าศัตรูในด่านนี้มันไม่ได้โจมตีแรงอยู่แล้ว
死ぬ覚悟決めろ。
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
しっかりしろ。
คือตัว Defender สาย Healing มัน heal ตัวเองเอาก็รอดนะครับ แต่ตอนนี้โดนจะหลุดไหมเนี่ย <laughs>
ここだよ。
ถ้าบูเพอร์เซนมาทันนะฮะ
毒薬の準備が整いました。
โอเค คราวนี้ก็เปลี่ยน Vanguard ด้านซ้ายนะครับ ลง Defender สาย Healing เหมือนกันแทน
ここに。
จริงๆก็คือ setup แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เนี่ยตัวโดรนที่มันทิ้งระเบิดเนี่ย damage มันได้แรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นแทบไม่ต้องเปลี่ยนแผนอะไรเลย
ロックンロール。
คราวนี้มันจะมีมาอีกอันหนึ่งโดนทิ้งระเบิด ก็ไม่เป็นไรนะ ตัวของ sniper เนี่ยเรามีพระ heal อยู่แล้ว
よーし。
แล้วก็ตัว Defender เราก็มัน heal ตัวเองได้นะครับ อย่างที่บอกว่าศัตรูโจมตีไม่ได้แรง ก็ไม่มีปัญหาสำหรับด่านนี้ง่ายมากเลย โอเคครับผม ก็พอเป็นแนวทางเอาไปประยุกต์กันได้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ